ใบตัวนี้แหละที่อันคนอาคาเขาย้อมไฟกันเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวที่เข้มข้นที่สุดนะอยู่ส่วนเผาอากาศจะใส่แต่อันเสื้อผ้าไม่อย่างก่อนสีดำหมดเลยทุกคนมีแต่ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เนาะทุกคนมื้อนี้คือเรามาเปิดคลิปกับหลานน้อยของเฮานี่นุ่งสุดส่วนเผาอาคาคือกันเลยทุกคน แล้วก็แต่ละวัยมันจะต่างกันนิดนึงเนี่ยอันนี้คือของหลานแล้วก็อันนี้คือของค่อยเด้อของหลานจะบ่มีแบบนี้ทุกคนเบิ่งตามนี้เลยสิรีวิวให้เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ คือมื้อนี้เราบ่ได้ใส่หมวกเนาะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าอันใส่หมวกมันยากเออยากแล้วก็ได้ใช้เวลาประมาณ สามสี่ชั่วโมงนะอีแม่ก็เลยบ่ทันแล้วก็บ่ใส่ให้เนาะทุกคนก็เลยว่าสินุ่งแบบง่ายๆนุ่งเสื้อนุ่งกระโปรงแล้วก็อันนี้อันนี้คือมัดเอว แล้วก็อันนี้คือพัน ผ้าพันขาเนาะทุกคนถามว่าบ่พันอันนี้มันจะแบบว่างเปล่าแล้วก็คือแต่ตีนยาวๆแบบนี้นะทุกคนก็เลยว่าอีแม่ก็เลยจัดเต็มให้ประมาณนี้มื้อหน้าอันเราถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะว่าเฮาสิใส่หมวกให้เบิ่งเนาะถ้ามีเวลาเนาะทุกคน คือช่วงนี้คือเวียกหลายแฮงก็เลยว่าบ่ทันลงคลิปอีหยังเนาะทุกคนแต่ก็อย่าลืมเด้อให้กำลังใจในการคอมเมนต์กดติดตามไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะทุกคน ตอนนี้คือมื้อนี้คือเฮา พาทุกคนมาเบิ่งการย้อมไฟอาคาเนาะทุกคนว่าอันการย้อมไฟอาคามันเป็นแนวใดคืออันไฟตัวนี้แหละทุกคน ตัวนี้คือย้อมโดยสีธรรมชาติ อันนี้สีสีดำนี่ย้อมโดยสีธรรมชาติหมดเลย แล้วก็มื้อนี้คือตากล้องก็นุ่งคือกันเนาะทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ลานกับค่อยเนาะสิพาทุกคนไปเบิ่งการย้อมไฟของแม่เฒ่ากันเนาะทุกคนแม่เฒ่าอยู่ในบ้านนี่แหละบ่แม่นแม่เฒ่าข่อยเด้อแต่เป็นแม่เฒ่าไทบ้านนี้เนาะเพราะว่าแม่เฒ่าข่อยบ่ได้ย้อมนะอยู่บ้านนี้มันจะมีสามคนที่ย้อมไฟแบบนี้เนาะ ทำอีตามเป็นสีขาวก่อนแล้วก็เฮาจึงมาย้อมเป็นสีดำสีธรรมชาติเนาะมาเบิ่งกันไป มา <laughs> ตากล้องมา ตอนนี้คือเฮาสิไปเฮือนของเขากันเนาะทุกคน อันนี้คือตากล้องเด้อ <laughs> นุ่งสุดแบบนี้ โอเคทุกคนตอนนี้คือมาฮอดเฮือนแม่เฒ่าแล้วเนาะแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งการย้อมไฟกัน คือให้แม่เฒ่าผู้นี้ อันพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยเนาะวิธีขั้นตอนการเฮ็ดย้อมไฟเนาะทุกคน ตอนนี้คือเฮาสิไปเอาใบอันสีจากธรรมชาติก่อนเนาะว่ามันเป็นใบอิหยังเนาะทุกคนเฮาก็ค่อยค่อยก็บ่ฮู้ว่าอันภาษาลาวเอิ้นแนวใดแต่ฮู้แต่ว่าภาษาอาข่าเอิ้นว่าเมียงเด้อทุกคนเมียง นี่ ตอนนี้คือเฮาสิมาป่าแล้วก็มาเก็บใบตัวนั้นเนาะทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งซื่อๆถ้ามิดก็เก็บมาไว้แล้ว <laughs> แต่ว่าพาทุกคนมาเบิ่งว่ามันเป็นแม่หยังเนาะนี่ทุกคนอันนี้ใบตัวนี้แหละที่อันคนอาคาเขาย้อมไฟกันเนาะเป็นสีแบบนี้นะทุกคน
我那哪个哎？
นี่ อันนี้คือเมื่อกี้ย้อมผ้าอันย้อมฝ้าไฟอยู่นะย้อมผ้าแพรอยู่ก็เลยว่าพาเรามาเบิ่งว่า อันให้ให้เราหั่น
这就叫那叫那，
พามาเบิ่งว่าใบแม่นหยังเนาะทุกคนนี่อันนี้คืออันนี้มาค่ะเมียงไอ้คุณแม่อ้อ
哎，苗个，
เอออาคาเอิ้นว่าเมียงเด้อบ่ฮู้ว่าภาษาลาวภาษาไทยเอิ้นแนวใดเนาะทุกคน นี่
嗯，呵呵，
<laughs> แต่ตอนนี้คือเฮาสิบ่เก็บแล้วเพราะว่าแม่เฒ่าเขาเจ้าเก็บไว้แล้ว พาทุกคนมาเบิ่งซื่อๆเนาะทุกคน ตอนนี้คือกับเจ้าโอ๊ยมาเนี่ย
你搞的呢？
โอ้โหท่านผู้ชมเยอะแยะมาเลยทุกคน <laughs>
那
มีแต่ มีแต่เด็กมีแต่เด็กๆ เพราะว่าแบบมันรู้สึกแปลกนะทุกคนเพราะว่าอันอันเดี๋ยวนี้หั่นบ่ค่อยนุ่งแบบเสื้อผ้าอาคาเนาะทุกคน เป็นเวลาหลายปีเติบเนาะหลังจากหูความมาเขาก็ใส่แต่ชุดแบบแฟชั่นอีหยังหั้นนะทุกคน เขาก็เลยว่าแปลกใจที่เฮานุ่งแบบนี้ในเด็กน้อยนำเป็นแถวเลย โอเค ค่อยเจอกันตอนวิธีการย้อมไฟกันเนาะทุกคน คนตอนนี้คือเฮามาฮอดเฮือนแล้ว อันนี้คือใบเมื่อกี้เฮาพาทุกคนไปเบิ่งหั่นเนาะ นี่ตัวนี้คือแม่เฒ่าบอกว่าอายุแล้วเขาก็เฮาจื้อน่ะวะนะ
这我那个把那我我就是呢，
อันแม่นนั่นแหละ
从那。
คืออันเก็บใบตัวนี้มาก่อนสิย้อมเนาะก่อนสิย้อมเฮาก็เก็บใบตัวนี้ ตัวที่พาทุกคนไปเบิ่งหั่นใส่คุแบบนี้แล้วก็อบไว้ประมาณสามมื้อนะทุกคนอีจูเสียเอาแน่ออกอบไว้ประมาณสามมื้อแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็เอาใบตัวนี้ออก เพราะว่ามันใกล้สิเปื่อยแล้ว แล้วก็เฮอเฮอสีดูหลังเอาออกอยู่นะเฮอ
嗯。
เออหลังจากนั้นมันก็จะเป็นสีแบบนี้เข้มข้นอันสีดำๆนะทุกคน นี่สีประมาณนี้เด้ออันนี้ก็ใกล้หน้าอีจุเด้ออยู่เว้ย
呃，可现在呢，讲啊。
อันนี้คือหลังจากอันเฮาอันดองไว้ประมาณสามมื้อแล้วก็มันก็จะเป็นน้ำแบบนี้ทุกคนแล้วหลังจากนั้นเฮาก็จะเอาตัวที่เข้มข้นที่สุดนะอยู่มันจะอยู่ใต้แบบนี้นะทุกคนตัวที่เข้มข้นที่สุดเนาะแต่ว่าตัวน้ำตัวนี้มันบ่เข้มข้นนะมันหลายโพดแล้วก็เฮาจะทอกตัวนี้ทิ่มแล้วก็เฮาจะเอาแต่ตัวที่เข้มข้นดำๆหั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าตัวที่เข้มข้นมันเป็นแนวใดเนาะทุกคนคือสิแม่เฒ่าพาไปเบิ่งตัวที่เข้มข้นนะทุกคน
那些钱呢，应该不好呢。
เออนี่ตัวที่บ่เข้มข้นเราก็จะทอกทิ่มแบบนี้เด้อทุกคนนี่มันก็จะเหลือตัวที่เข้มข้นนี่เป็นสีนะเปิดดูแล้วสิเนาะนี่
都要讲啊，要讲啊，你。
นี่ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เข้มข้นตัวที่เป็นสีนะนี่มันจะแบบเหลวๆคือน้ำเป็นอย่างก็คือขี้มุกนะทุกคนคือขี้เถ้าหั่นแหละมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ไปหมักใส่กับผ้าที่เราทักไปเป็นสีขาวนะทุกคนแล้วก็จะเอาใส่นี่คือตัวที่เข้มข้นเราคัดเลือกหั่นเนาะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นอันนี้คือส่วนผสมของมันมันจะมีข้าวเปลือกแล้วก็อันไม้อันเศษไม้เศษไม้ที่แบบต้นไม้ที่เราไปจับแล้วก็มันจะคันๆหั่นนะทุกคนบ่ฮู้ว่าต้นไม้ชนิดใดอันอันคนอาคาเอิ้นว่าซีซาแต่ว่าคนภาษาลาวเอิ้นแนวใดก็บ่ฮู้เนาะซิแล้วก็มันจะมีอันต้นไม้ที่อันเฮ็ดกินหมากมัดอันเวลาเราย่ำแล้วมันจะเป็นสีสีดำๆหั่นนะทุกคนมันจะเอาเศษเปลือกตัวนั้นมาผสมใส่กับตัวนี้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะอันคนเข้ากันแล้วก็เราก็เอาเอาผ้าที่แบบสีขาวๆเนี่ยมาวางใส่คือแบบนี้เลยไม่เท่ากำลังเฮ็ดไว้แล้ว
嗯嗯
เฮ้อพัดเจเอาไม่ออกอะ
嗯。
นี่อันนี้คือผ้าแพรที่ทักหันเนาะทุกคนเป็นสีขาวนะเคยถ่ายคลิปไว้แล้วเทื่อนึงถ้าผู้ใดที่บ่เคยอันบ่ได้เบิ่งเทื่อก็ยับอันย้อนกลับไปเบิ่งได้เด้อทุกคนเป็นผ้าแพรที่ยาวๆสีขาวๆหั่นนะนี่เราเป็นผู้เฮ็ดเนาะทุกคนคุรัวในอ้ายแม่นางบิยาเนาะเด้อเนี่ย
哎，嘿，说这有那，有说较不那，有多我了你，
โคโลอยู่โดนแน่หรอแม่อ้อ
路有多呢老呢，各位阿妹，哎呀那有较不较不有多我咯。
หลังจากนั้นอันเฮาก็ใส่ปนกันแล้วก็หมักไว้ประมาณอ้าแม่หมูเหรอ
哎，听莫比呀，你比较你莫比较你比较，
ประมาณสองชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงเดียวเนาะทุกคนเขาก็หมักไว้ประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็
嗯，我苗比较那么个就是
จะแบบเฮ็ดคือไม่เท่านี้แหละ
蛮难。
เฮ็ดแบบนี้แล้วก็ให้อันออกให้น้ำมันออกไปหมดแล้วก็เขาก็หลังจากนั้นเขาก็ไปตากเนาะทุกคนทำอีเป็นสีขาวสีขาวสะอาดเลยได้ทุกคน
肯定啊。
สีขาวสะอาดเลยแล้วก็มันก็ย้อมย้อมโดยสีตัวนี้มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่อันนี้ก็นอนในจังหมาเออ
嗯。
อันนี้แม่เฒ่าเฮ็ดเองเด้อเบิ่งแม่เฮ็ดเองนุ่งเองแบบนี้เด้อทุกคนมันก็จะ
จะตื้ออะไรนะ
ประมาณนี้ แล้วเขาจะตักนำอันอันสีธรรมชาติด้วยแบบนี้เด้อทุกคนอันนี้คือมักเต่าเด้อเบิ่งไหมยังอนุรักษ์ไว้เนาะอันนี้คือของดั้งเดิมเด้อทุกคนยังอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวนี้นี่ส่วนหลายจะบ่เห็นแล้วแต่ว่ามันจะมีสองสามครอบครัวเนาะเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้อยู่นะทุกคนนี่นะฮักส่วนแต่ก่อนนี่คนอาคาจะดื่มน้ำอยู่ในอันตุกน้ำตัวนี้เลยมักน้ำเต่านะมันจะหอมหอมได้ทุกคน
Ngai yang hả?
อืมก่อนจะได้ไฟ
Ừ, nó đã hư ngay hả?
อัน ที่มานุ่งนี่
Nó hồi thế này cho mà.
มันบ่ง่ายแล้วก็หลังจากนั้นเฮ็ดให้มันแบบอ่ะก็จิบจังอ้อแล้วเด้อ
Ờ, nó không bố này cho ạ. Thì u à, nó không bố bố nó không bố bố.
แล้วก็หลังจากเฮาบีบน้ำลงไว้แล้วเฮาก็จะเฮ็ดแบบนี้คือไม่เท่าว่า
Nó hơi này giờ chết đồ rồi.
อ๋อ
Mẹ u à, thì lên chết đồ này.
อันนี้แม่นใส่ไว้เพื่ออันเฮาตอง กันตองตัวที่
Lên chết đồ này, không ăn rồi.
เศษ เศษที่เฮาบ่เอานะทุกคน
Giáp bè chết đồ, giáp bè chết đồ rồi, mình giáp bè lên này.
เอ อ
Lên này cái chuyện này chết ăn rồi.
เฮ็ดแบบนี้แล้วก็เฮาก็จะเอาตัวที่เศษเหลือนั่นออกแล้วก็เฮาจะเอาน้ำน้ำไฟของมันเนาะทุกคนสิประมาณนี้ตอนนี้คือเฮาสิไปเบิ่งแม่เฒ่าตากันเนาะหลังจากที่ย้อมไฟมันยังแล้วนะทุกคนเนาะแบบนี้เด้อทุกคนอันสำหรับอยู่เฮือนอาคามันจะมีไม้แบบนี้ก็ไว้เพื่อตักเครื่องไม่ยังนะทุกคนถ้าก็จะตักแบบนี้นี่อันนี้เป็นไฟที่เขาจะทักเป็นสีขาวๆนะแล้วก็หลังจากย้อมสีแล้วมันจะกลายเป็นสีดำแบบนี้เด้อส่วนเผาอากาศจะใส่แต่อันเสื้อผ้าไม่ยังก็สีดำหมดเลยทุกคนมีแต่สีดำอย่างเดียวเด้อสีขาวแม่นเอาไว้อันเฮ็ดพิธีไม่ยังแล้วก็ให้อันแบบว่าฟังเวลาไปฟังคนตายแล้วเขาจะจะเอาให้คนตายไม่ยังนะทุกคนแล้วก็คนเป็ดเป็นเขาจะใส่แต่สีดำเด้อมันจะเป็นแบบนี้เพื่อคือจังอ่อนแล้วเนาะ
เยอะ
อันนี้คือแม่เฒ่าว่าเขาเจ้าอันตะไว้เฮ็ดไว้เพื่อจะเฮ็ดกระโปรงอันนี้นะทุกคนนี่กระโปรงตัวนี้หลังจากเฮ็ดแบบนี้แล้วเขาเจ้าก็มาเฮ็ดแบบอันงามๆแบบนี้แล้วก็มานุ่งได้เลย
我那在修啊，
อืมเขาก็เพิ่มอะไรที่หาออก
嗯，
แล้วที่สำคัญ
你还能派来钱回来去了。
และที่สำคัญอันสุดชนเผ่าอาคาตั้งแต่สมัยก่อนหรือว่าย้อมด้วยไฟสีธรรมชาตินี่เนาะทุกคนเขาเจ้าจะบ่ซักบ่มีการซักเลยเนื่องจากว่านุ่งไปแล้วก็มันจิกๆไปเลยแบบนี้นะทุกคนถึงว่ามันจะนุ่งเปื้อนซ้ำใดเขาก็บ่ซักเนาะถ้าว่าซักแล้วก็มันจะกลายเป็นสีขาวทันทีเลยแล้วก็มันจะเฮ็ดให้บ่งามมันจะเก่าไวสุดเนาะทุกคนแต่ว่า ส่วนหลายก็เขาเจ้าจะนุ่งแต่ก่อนนี่เขาเจ้าจะนุ่งแบบบ่ซักเลยนะนุ่งแบบนี้เลย อันนี้คือเสื้อเก่าของอีแม่ข่อยเด้อเพราะว่าข่อยนะมักนุ่งเครื่องที่แบบดั้งเดิมของเก่าหั้นนะทุกคนของอันสมัยใหม่มันจะมีลายสีขาวหลายกว่านะทุกคนสีขาวหลายกว่าสีอื่นๆเนาะแต่ว่าอันแต่ก่อนมันจะมีเนี่ยมันจะมีสีเขียวกับสีนี่ลายกว่า แล้วก็เฮ็ดให้มีสีสันนะเฮ็ดให้มีสีสันก็เลยมักอันความดั้งเดิมแบบนี้นะทุกคนประมาณนี้แหละ อันนี้คือบ่มีเครื่องประดับอีหยังเลยเด้อมีแต่ลายปักกับอันเสื้อผ้าอย่างเดียวเลย แต่อันสมัยใหม่นี่เขาเจ้าปรับอันปรับหมดเลยทุกคน อันมันจะมีลายสีขาวเพิ่มเข้ามาหลายลายเลย ประมาณนี้ <laughs>
นี่เลยเด้อ
ประมาณนี้เลยเด้อทุกคน อัน
คันนะ
ก็คือเราถ่ายทำมาอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิ่งสำคัญคือคือเราต้องขอบใจแม่เฒ่าเนาะที่เพิ่นเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งหั้นนะ <laughs> นี่ประมาณนี้เด้ออันนี้หัวก้อยเนาะ
งาเธอ ชิ
ห้าสิบเจ็ดปีแล้วทุกคนชอบยัง
ตี
<laughs> เพิ่นซื้อมีตี้เด้อทุกคนส่วนหลายคนอาคาจะมีมีตี้มีตูมียามีโตอะไรทำไมเยอะแยะมีแต่มีมีนะทุกคน อันนี้คือมีตี้เด้อ
คือว่าทำไมเราเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ลานซาวอันนี้คือมียาเด้อทุกคน มันก็จะมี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 แบบนี้แหละ คนอาคาเนาะเขาเจ้าตักอันจักมักต่างแบบนี้นะทุกคนสิประมาณนี้โอเคบายบายไอ้เนี่ยทุกคน
บายบายบาย
<laughs> มือดำๆ
อะไรนะจ๊ะ
<laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน โอเคทุกคนการย้อมไฟส้นเผาอาคากาสิ้นสุดลงเพียงซ้ำนี้เนาะคือวิธีการตอนการแบบย่อๆเนาะอันนี้คือย่อๆเด้อบ่ได้ อันขึ้นว่าอันคันว่าบ่แม่นแต่ย่อๆก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเฮ็ดตามขั้นตอนหมดแล้วแต่ว่าเฮาเทื่อนี้คือแม่เฒ่าเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เพราะว่าแม่เฒ่าเฮ็ดแต่พื้นที่เฮ็ดเป็นกระโปรงซื่อๆนะทุกคนบ่แม่นนี่เขาเจ้าจะเฮ็ดแบบเสื้อแล้วก็กระโปรงอันพันขาทรงผู้ใส่แม่หยังเขาเจ้าเฮ็ดแบบนั้นคือกันเลยเนาะทุกคนแล้วแล้วก็เขาก็จะ ตักอันตามขั้นตอนที่แม่เฒ่าเฮ็ดไปเมื่อกี้เนาะทุกคนโอเคคลิป คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่นำเสนอการย้อมไฟส้นเผาอาคาเนาะถึงว่าการถ่ายทำของเฮาบ่ค่อยดีปานใดก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดมันออกมาแบบนี้นะคือคือแบบว่าตั้งใจสุดๆแล้วเนาะทุกคนก็ถ้าถ้าไผมักอันคลิปแบบบ้านๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยทุกคนเพื่อบ่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง AKHA ZAMI อันนี้คือตากล้องของเฮาเด้องามๆทุกคน <laughs> โอเค ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย กลับก่อน